ตะกี้เอวก็พอเอว
สวัสดีครับ สวัสดีครับฟอร์จูน
ปวด
วันนี้ฟอร์จูนมาที่ไหนครับ
ไปจับยา
วันนี้ฟอร์จูนมาที่ไหนครับ
ที่เอวส่งทั้งสาวบาง
ฟอร์จูนมาเยี่ยมคุณตาใช่ไหม
เพราะว่าคนดิน สวัสดีครับกันเลย
ฟอร์จูนทักทายก่อน ฟอร์จูนทักทาย FC ก่อน สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีคร
คนมองัหันมองนี้นะ
บ <laughs> ฟอร์จูนมาเยี่ยมคุณตาที่
ที่ไหนที่ไหน
บ้านเมืองจากใช่ไหม ตอนนี้ เขากำลัง คิดว่าอยากจะทำช่องนะคะ อยากจะทำช่อง อันนี้คือน้องฟอร์จูนนะคะ น้องฟอร์จูน น้องฟอร์จูนบ้านอยู่ที่ไหนครับ บ้านอยู่ที่ไหนครับ
สุพรรณบุรี
บ้านอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
มองกล้อง
ใช่ไหม ตอนนี้ รู้สึกว่ากำลังจะเขินๆอายกล้องอยู่ มุมไม่ค่อยได้เลยอ่ะเลย location ไม่ค่อยได้เลยดำดำหรือจะเป็นที่กล้องนี้ เรายังไม่ได้ปรับกล้องหรือเปล่า ตั้งค่าปรับกล้องเนาะ ทีนี้วันนี้ฟอร์จูนพ่อกับแม่พามาเที่ยวที่โคราชมาเยี่ยมคุณตาที่โคราช ชอบไหม ชอบมาบ้านคุณตาไหม ชอบครับ
ชอบครับ ชอบ
ชอบครับ
ชอบครับ คิดถึงคุณตา
อยากนะคะเขาแบบว่ามีไอเดียอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าแสดงออกนะคะ ยังมีความเขินอายอยู่ <laughs> ก็ยังมีความเขินอายอยู่นะคะ มาเยี่ยมป้านะคะ เยี่ยมคุณตาอยู่ที่โคราชนะคะ อยู่อำเภอเมืองยางนะคะอำเภอเมืองยางตำบลโนนอุดมอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา แต่ตัวน้องฟอร์จูนเองกับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเขาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีมาเยี่ยมคุณตา อยากจะทำคลิปนะคะ อยากจะทำคลิปลงช่อง YouTube นะคะเขาก็มีช่องเป็นช่องของเขาแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้วิธีการนะคะ วิธีการตัดต่อวิธีการทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะไรประมาณนี้ แต่คือ ความคิดถามว่าสร้างสรรค์ไหมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆก็จะมีแนวความคิดของเขาอยู่นะคะ แต่เขายังไม่กล้าแสดงออกที่จะออกมาแบบทำเป็นคลิปเผยแพร่อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วลึกๆเขาอยากจะทำนะคะ
อันผมหันเลย นะ
มีความ อยากจะทำนู่นนี่นั่นนะคะ อย่างวันนี้ก็
พักมันนั่นอยู่ใน
เห็นเขาเอาสีผสมอาหารนะคะ
กระมัง
มาทดลองทำเหมือนกับ อะไรนะเขาเรียกอะไรเคมีเหรอ ใช่ไหม ทดลองเอาสีผสมอาหารผสมกับน้ำยา
มองกล้องพี่ลูก
ล้างจาน แล้วก็ใช้คัตเตอร์บัตใช่ไหมมาละลายแล้วสีมันจะออกมาเป็นแบบไหนแบบไหนคือความอยากรู้อยากเห็นเนาะของเด็กๆ อันนี้ก็คือแบบว่าเขาอยาก จะค้นคว้าหาประสบการณ์หาแบบว่าความคิดของเขาเขาอยากจะทำแบบนี้แบบนี้มันจะออกมาเป็นอะไรยังไงอย่างนี้ <laughs> คือตอนนี้ อายมากเลยเขินมากนะคะ อยากจะทำ YouTube แต่เขินมากแล้วจะทำได้ไหมเนี่ย แล้วจะทำได้ไหมครับ เออต้องถ้าอยู่คนเดียวฟอร์จูนต้องตั้งกล้องนะ แล้วก็หัดพูดคนเดียว รับรองว่าไม่อายแน่นอนเห็นตัวเองบ่อยๆ ก็จะทำให้สนุกเกิดการสนุก บางทีก็นึกอยาก เฮ้ยเราต้องทำแบบนั้นเฮ้ยเราต้องทำแบบนี้ตั้งกล้องขึ้นแล้วก็อัดเลยอัดวิดีโอ แล้วทำให้ความคิดของเราโลดแล่นแล้วก็กล้าแสดงออกใช่ไหม โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวดูตัวเองแล้วก็มานึกดูนะเอ้ยเราต้องกล้าทำเราต้องกล้า เรากล้าคิดเรากล้าทำเรากล้าแสดงออกเพราะว่าเด็กโตขึ้นเราต้องปรับปรุงเราต้องพัฒนาเราต้องเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้ใช่ไหม โอเค เอาเป็นว่าฝากด้วยก็แล้วกันนะคะฝากกับเพื่อนๆด้วยนะคะว่า ถ้าใครมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ น้องฟอร์จูนนะคะ อยู่ที่สุพรรณบุรีฝากช่องด้วยนะครับ ชื่อช่องอะไรนะครับ ชื่อช่องฝากก่อน
ฟอร์จูนอะไร
ฟอร์จูนอะไร
ฟอร์จูนสเตชัน
Forjun Station นะคะถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับน้องฟอร์จูน อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปของน้องฟอร์จูนนะคะ ว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ได้ดูกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ โอเค
ป้าจะกดเข้าไป